ซาคาบาซิระตำนานเสาคว่ำ ที่ตามตำนานเขาก็ได้เล่าเอาไว้ว่ามันเป็นดวงวิญญาณของต้นไม้ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น และเมื่อใดก็ตามที่มันถูกตัดถูกโค่นนำมาแปรรูปเป็นเสาบ้าน แล้วถูกวางคว่ำผิดทางไม่หันส่วนปลายของต้นไม้ไปยังดวงอาทิตย์อย่างที่ควรจะเป็นแล้วเนี่ยนะ พวกมันก็จะกลับกลายมาเป็นซาคาบาซิระที่จะออกมาแสดงความโศกเศร้าในตอนกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆ และจะยังนำพามาซึ่งความโชคร้ายต่างๆ นานามามอบให้เป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับผู้คนที่ได้อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นอีกด้วย เรียกว่ามากันเป็นแบบแพ็กเกจเลยทีเดียวเชียวแหละ ในหลายๆ ครั้งที่ซาคาบาชิระก็ได้เป็นสาเหตุทำให้เกิดเสียงดังเอียดอาดเอียดอาดในตอนกลางคืน ในบางครั้งพวกมันก็จะเลียนเสียงคานไม้ที่แตกและยังสามารถพูดออกมาเป็นประโยคเช่นว่า ฉันเจ็บคอ ฉันเจ็บคอได้อีกด้วยนะ หลอนดีไหมล่ะงานนี้ นอกจากนี้แล้วก็ยังว่ากันว่าพวกมันนั้นยังมีอำนาจเหนือธรรมชาติที่จะทำให้บ้านทั้งหลังเนี่ยเกิดอาการสั่นสะเทือนไหวอย่างรุนแรงทำให้ข้าวของภายในบ้านลอยละล่องไปมาในอากาศ หรือทำลายข้าวของภายในบ้านหรือรอบๆบ้าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้เจ้าของบ้านเกิดความหวาดกลัว จนหลอนในที่สุดก็ต้องย้ายหนีกันเลยทีเดียว และสิ่งที่น่ากลัวเมื่อถูกเหล่าซาคาบาชิระหลอกหลอนนั่นก็คือ ครอบครัวนั้นจะพบกับความโชคร้ายแบบว่าสุดๆอันนะถึงขั้นที่ว่าครอบครัวจะแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งกันกระจัดกระจายสูญเสียทรัพย์สินที่เคยมีไปทั้งหมด และบางครั้งบ้านทั้งหลังก็อาจที่จะถูกทำลายลงโดยพลังเหนือธรรมชาติอีกด้วย ที่ผู้คนชาวญี่ปุ่นเขาก็มีความเชื่อกันมาอย่างยาวนานว่า ถ้าหากตั้งเสาบ้านโดยไม่ใส่ใจให้ดีกระทั่งทำให้เกิดเหตุการณ์เสาคว่ำขึ้นมาแล้วแล้วก็ มันก็จะนำพาความซวยล้วนๆมาสู่ครอบครัว ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาด จึงได้มีข้อกำหนดให้วางเสาไปในทิศทางเดียวกันกับการยืนต้นของต้นไม้ เพื่อไม่ให้ซาคาบาชิระปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมๆกับความโชคร้ายต่างๆนั่นเองแหละครับ นายท่าน